คุณผู้ชมคะมีความเป็นไปได้นะคะว่าเดือนกรกฎาคมรัฐบาลและศบคก็เตรียมที่จะพิจารณาวันหยุดชดเชยช่วงสงกรานต์ให้นะคะแต่ก็มีข้อแม้ว่าจะต้องพยายามดูแลเพื่อไม่ให้คนติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาของการผ่อนปรนมาตรการในระยะที่ 3 และระยะที่ 4 ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ล่ะค่ะทางโฆษกศบคย้ำด้วยนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่ขอให้ทุกคนรักษามาตรการและทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะ
สำคัญอยู่
โฆษกศบคสรุปภาพรวม 7 วันกับตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ภายในประเทศเป็นศูนย์แต่กลับพบผู้ป่วยติดเชื้อจากคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศและเข้าสู่สถานที่กักกันแห่งรัฐหรือ State Quarantine มากขึ้น ล่าสุดพบคนติดเชื้อใหม่เพิ่ม 1 คนทำให้ยอดสะสมรวม 145 คนในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาพบคนไทยเดินทางกลับจากต่างประเทศแล้วกว่า 30,000 คน ขณะที่ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศรวมสะสม 3,082 คนรักษาหายแล้ว 2,965 คน ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก 60 คนโดยเมื่อจำแนกตามอาชีพพบมากที่สุดก็คืออาชีพรับจ้างทั่วไปหรือฟรีแลนซ์ 412 คนค้าขายธุรกิจส่วนตัว 363 คนพนักงานบริษัทหรือโรงงาน 272 คนนักเรียนนักศึกษา 206 คนและพนักงานในสถานบันเทิง 199 คน โฆษกศบคยอมรับว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ยังไม่น่าไว้วางใจจึงต้องจับตาในช่วง 2-3 สัปดาห์กับมาตรการผ่อนคลายระยะที่ 3 ขอให้คนไทยต้องเข้มมาตรการการสาธารณสุขเพื่อนำไปสู่มาตรการผ่อนคลายระยะที่ 3 และที่ 4 ถ้ากาดไม่ตกรัฐบาลหรือศบคก็อาจจะพิจารณาให้เดือนกรกฎาคมนี้เป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์พร้อมๆกับการยกเลิกพรก.ฉุกเฉิน
วันนี้ถ้าเราพร้อมเพรียงกันพร้อมใจกันเป็นไปได้ไหมครับว่าวันนี้เห็นแต่ความเรียบร้อยเห็นแต่ภาพดีๆที่จะเกิดขึ้นแล้วเราก็จะมีอนาคตร่วมกันว่า กรกฎานี้ไม่มีพรกฉุกเฉิน กรกฎานี้จะมีวันหยุดของเราเพิ่มเติมขึ้นมากรกฎานี้เราไม่มีเชื้อแล้วในประเทศไทยเราทั้งหมดนี่คือความหวังความฝันที่เราจะได้ทำร่วมกันตั้งแต่วันนี้และเดี๋ยวนี้นะครับต้องฝากทุกๆท่านด้วยครับ
โฆษกศบคสรุปตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกกว่า 6 ล้านคน โดยสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดเกือบ 2 ล้านคน แต่ที่น่าสนใจก็คือเกาหลีใต้เริ่มบังคับให้ร้านอาหารไนท์คลับ บาร์ และยิมในร่มทุกแห่งเก็บประวัติการใช้บริการของลูกค้าผ่านการใช้ระบบ QR Code เพราะที่ผ่านมาไม่สามารถตามตัวกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการตรวจได้ครบ ที่ประเทศญี่ปุ่นเตรียมผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์พร้อมอนุญาตให้ 4 ประเทศ คือไทย เวียดนาม ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ สามารถเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้